สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามนะครับขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตะลุยคำศัพท์กันต่อนะครับคำศัพท์ที่บอกนี้วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของตัวเลขนะครับตัวเลขที่บอกนะครับคือตัวเลขภาษาเกาหลีนั่นเองนะครับตัวเลขภาษาเกาหลีนะครับสามารถนับได้ไป2แบบนะครับก็คือแบบแรกเนี่ยนับแบบภาษาเกาหลีนะครับแบบนี้จะใช้ในการบอกจำนวนนะครับบอกชั่วโมงนะครับเวลานะครับบอกชั่วโมงนะครับ แล้วก็ <coughs> ยังมีอีกนะครับแล้วก็รวมไปถึงนับอีกแบบหนึ่งก็คือนับแบบจีนนะครับนับแบบจีนเนี่ยจะใช้อย่างเยอะเลยนะฮะก็นาทีอย่างเช่นนาทีอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นนาทีนะครับหรือว่าการบอกจำนวนได้เยอะนะครับในกรณีที่เขาเรียกว่าเป็นตัวเลขเกาหลีแล้วเราจำได้ไม่หมดนะครับเราก็ใช้ตัวเลขแบบจีนอ้างอิงก็ได้นะครับง่ายกันเลยนะครับนับ1ถึง10กันวันนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นสไลด์แทนนะครับสไลด์มันไม่มีรูปภาพมันเป็นรูปภาพที่ตัวเล็กมากผมก็พิมพ์เอานะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ขึ้นให้นะฮะเริ่มนับเลยนะเอาแบบเกาหลีก่อนละกันนะครับก็คือฮาน่าหรือว่าฮันนะฮะ two two นะครับ two 2นะครับ เซหรือว่าเซตนะครับ3เนหรือว่าเน็ตนะครับ4นะครับทาซอด5ยอซอด6นะครับอินกบ7นะครับยอดอล8อาฮบ9ยอล10นะครับถ้าเป็น11เนี่ยมันจะอ่านแบบลากเสียงนะครับปกติก็จะถ้าไม่คล่องอ่านลากเสียงก็ยอนฮันก็ได้นะครับหรือว่ายอรันนะครับลากเสียงก็คือยอรันนะครับถ้าใครรู้ว่าทำไมฮีดไม่ออกเสียงนะครับเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับก็จะเป็นยอรันนะครับยอนทูยอนเซยอนเนยอนยอซอดยอนทาซอดนะครับยอนอินกบยอนยอดอลยอนอาฮบนะครับแล้วก็ซือมุนนะครับซือมูลก็คือ20นะครับซือมูลฮันนะครับหรือว่าสมูนันก็ได้นะครับลากเสียงซือมุนทูซือมุนเซ 스물네 스물다섯 ครับ 스물여섯 스물일곱 스물여덟 스물아홉 스물열 ขออภัยนะครับไม่ใช่ 스물아홉 เสร็จนะครับเป็น 서른 นะครับ 서른 ก็คือ30 서른한 นะครับ หรือว่า 서른한 ก็ได้ครับ 서른둘 서른세 서른네 서른다섯 서른여섯 นะครับ 서른일곱 서른여덟 서른아홉 นะครับเป็น 마흔 นะครับต่อไปเป็น40 50แต่ถ้ามากกว่านี้เราจำไม่ได้ไม่ต้องจำนะเอาจำแค่ถึง30ก็พอเพราะอย่างน้อยก็ต้อง ตอบเรื่องของอายุได้นะครับอายุเราเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่บอกอายุไปเกาหลีไม่เกิน39ปีนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมเกินแล้วนะครับ <coughs> ไปไม่ได้นะฮะ อ่ะต่อไปนะครับมานับตัวเลขแบบจีนกันนะครับ นับตัวเลขแบบจีนกันตัวเลขแบบจีนก็คือนับแบบง่ายๆนี่แหละนะครับก็คือคนจะได้ยินสำเนียงจีนมาบ้างนะครับก็คือ il นะครับ1นะ e 2 ซัมก็คือ3 ซา ก็คือ4โอ ก็คือ5ยุก ก็คือ6นะครับ ชิลก็คือ7ไพ ก็คือ8คูก็คือ9 10นะครับชิปก็คือ10นะครับชิปก็คือ10นะครับส่วน11 12นั้นนะครับก็ชิบิล นะครับจะอ่านลากเสียงเหมือนกันนะครับชิบิล ชิบี ชิปซัม ชิปซา ชิปโอ ชิปยุก ชิปชิล ชิปไพ ชิปคู อีชิป นะครับพอมาอีชิปก็คือ20นะครับอีชิปก็ ลากเสียงต่อนะครับก็คือส่วนมากจะลากเสียง21 31อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นอีชิปเลยใช่ไหมครับอีชิป20ก็มา อีชิบิลนะครับมันจะเป็นอีชิบิล นะครับ อีชิบี 23 24 25 26 27 28 29 30ก็คือ30นะครับ 40 40 50 50นะครับ 60 60 70 70นะครับ 80 80 90 90นะครับ แพ็คก็คือ100นะครับแพ็คก็คือ100ในกรณีส่วนมาก ตัวเลขเป็นร้อยขึ้นไปเนี่ยมันก็บอกจำนวนได้นะครับแล้วก็เรื่องของตัวเลขเรื่องของเงินนะครับเรื่องของเงิน แพ็คนะครับก็คือ100นะครับ ถ้าเป็นแพ็คหนึ่งก็ แพ็คอิลอย่างเงี้ยนะครับแพ็คอี102นะครับแพ็คซัมก็มาเริ่มใหม่นะครับ ต่อไปก็เป็นชอนนะครับก็คือพัน มันก็คือหมื่น นะครับส่วนแสนก็คือชิปมันก็คือ10หมื่นนั่นเองนะครับ ส่วนล้านนะครับล้านก็เป็นแพ็ค มันนะครับแพ็คมันก็คือ100หมื่นนะครับอันนี้ก็นะครับ เวลาเงินเดือนออกเนี่ยนะได้กี่ล้านวอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่แพ็คยีแพ็คซัมแพ็ค ซัมแพ็คมานอน3ล้านวอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปนะฮะเรื่องของตัวเลขวันนี้นะครับใครฟังไม่ทันไม่เป็นไรย้อนฟังก็ได้วันนี้ผมจะทำคลิปสั้นๆนะครับดูตัวเลขไม่ทันก็พยายามดูตามนะครับตัวเลขมันก็จะไล่กันแบบนี้นะครับส่วนการนำตัวเลขมาใช้นะครับ การนำตัวเลขมาใช้วันนี้ผมจะสอนเรื่องของการนำตัวเลขมาใช้เรื่องของเวลา นะครับ เวลาของเกาหลีนะครับเขาจะบอกเป็นโมง แล้วก็นาที นะครับก็คือไม่มี 24 ชั่วโมงแบบนี้นะครับของบ้านเขาจะมีแค่ 12 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ หรือว่า ถ้าจะบอกว่าชีเนี่ย ก็คือชั่วโมงใช่ไหมครับชีก็คือชั่วโมง นับตัวเลขแบบเกาหลีนะครับ ส่วนบุญนอหนูนะครับบุญนี่อื่นนะฮะบุญเป็นนาทีนับตัวเลขแบบจีน นะครับเดี๋ยวเราเริ่มไล่ชั่วโมงกันก่อนนะครับชั่วโมงตัวเลขแบบเกาหลีนะครับก็คือฮันชีก็คือ1โมงนะครับ ทูชี เซชี เนชี ทาชอชี ยอชอชี อินกบชี ยอดอชี อาฮบชี ยอนชี ยอรันชีก็คือ11โมงนะครับยอรันชี ยอนทูชี12โมงนะครับส่วน12โมงเที่ยงกับ12โมง12โมงเที่ยงกับ12โมงกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีต่อท้ายนะครับอย่างเช่น1โมง1โมง1โมงเช้า1โมงเช้าก็คือตอนคืนตีหนึ่งกับ1โมงตอนบ่ายก็จะเป็นช่วงบ่ายเขาก็จะบอกนะครับอย่าง7โมงเนี่ย7โมงเช้านะครับหรือว่า7โมงกลางคืน นะหรือว่าทุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีคำต่อท้ายนะครับ ต่อไปเป็นนาทีนะครับนาทีจะนับแบบจีนอันนี้ง่ายหน่อยนะครับ ต่อท้ายด้วยบุญเลยนะครับ1นาทีอินบุลนะครับส่วนอินบุล นะครับ อีบุญซัมบุญ ซาบุน โอบุน ยุกบุล ชินบุน ไพบุล คูบุล เอ้ย ไพบุลใช่ไหมครับ คูบุล ถูกแล้วนะฮะ ชิบบุน ต่อไปก็เป็น 11 นาทีใช่ไหมครับ ชิบอิลบุลนะครับ 12 ก็ชิบอีบุล ชิบซัมบุล ชิบซาบุล ชิบโอบุล ชิบยุกบุลนะครับ ชิบชินบุล ชิบไพบุล ชิบคูบุลนะครับ อีชิบบุลก็คือ 20 นาทีนะครับ ซัมชิบบุล 30 นาที ซาชิบบุล 40 นาที โอชิบบุล 50 นาทีนะครับ โอชิบคูบุลก็คือ 59 นาทีนะครับ ไม่มีเวลาเกาหลีจะไม่บอกว่า ยุคชิบบุล <laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะแต่ว่าจะพูดแกล้งกันนะฮะ1 นาที60 นาที 1 โมง 60 นาทีนะฮะก็คือ 2 โมงเองนะฮะ อ่ะ อย่างเช่นบอกเรื่องของเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่น1โมง30 นาทีนะครับ เป็นช่วงบ่ายนะครับ ก็จะบอกว่าโอฮูโอฮูคือช่วงบ่ายนะครับ โอฮูเอนะครับ ฮันชีซัมชิบบุนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับพัมเอ ฮันชีซัมชิบบุนก็คือช่วงของกลางคืนหรือว่าตีหนึ่งนั่นเองนะครับ บ้านเขาจะใช้เรียกภาษาแบบนี้นะครับ บางคนฟังอาจจะฟังไม่ทัน พยายามทวนดูบ่อยๆนะครับ เพราะว่าฟังไปก็จะคุ้นหูไปเอง ยังไงคลิปนี้ฝากไว้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ